ครับผมตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ปลายหาดบางแสนแล้วนะครับในวันที่ ชิวๆเพราะว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนตั้งแต่เช้าเลย เดี๋ยวผมจะตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะก่อน จะมานั่ง ชิวๆช่วงเย็นๆกันนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดนะเดี๋ยวก็ หาดก็จะโล่งๆ วันนี้ มันอึมครึมทั้งวันก็เลย พามา ตั้งแต่สี่โมงห้าโมงเลย ปกติผมจะพามาเดินดูทะเลช่วงเย็นนะครับประมาณช่วงสิบแปดนาฬิกา ช่วงพระอาทิตย์ตก ในช่วงฟรีโซนก็มันไม่มีเก้าอี้ไม่มีร่มเตียงผ้าใบให้เราก็หาเก้าอี้มาเองนะครับแบบนี้ อึ๊บ วันนี้เรามาแต่หัววันได้เห็นช่วงที่ ท้องฟ้ามี สีสันสวยงาม พรุ่งนี้วันอังคารโอ้โหเป็นวันที่หาดโล่งมาวันพรุ่งนี้นี่นะ ต้องหาอะไรมากินเองนะ คลื่นแบบเบาๆน้ำใสด้วย <laughs> ชายหาดบางแสนชายหาดบางแสนอ้าว <laughs> จำนองเพลงเหมือนอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดอยากไปอยู่วัดทนไม่ไหวอยากไปย้ายไปอยู่วัด โหดู ก็กรมอุตุเขาประกาศเตือนนะครับว่าจะมีฝน ไม่ใช่มีฝนระวังฝนระวังน้ำหลากระวังน้ำท่วมบางจุด อิทธิพลของโนรู ก็จนถึงวันที่ยี่สิบแปดอ่ะวันนี้ยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอีกสองวันอ่ะ น่าจะต้องอยู่ในช่วงที่ระวัง เมื่อเช้าก็ยังเห็นในเพจชอบจังบางแสนเขายังลงภาพอยู่เลยว่าน้ำท่วมตรงวงเวียนบางแสน เห็นไหมน้ำเยอะไหม มันกัดกร่อน พื้นดินเข้ามา นี่พยายามจะหาทางลงสู่ท้องทะเล ครับผมเย็นนี้ก็คงต้อง กลับกันละ ไม่มีวิวให้ดูแล้ว มัน พระอาทิตย์ไม่โผล่มาแล้ววันนี้ ดูดิลมไม่ค่อยพัดเดินมาก็เหงื่อโซกเหมือนกันนะฮะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับผม
แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่จบนะ ขาเดินกลับบ้านยังเห็นพระอาทิตย์ยังสวยงามอยู่เลย เดี๋ยวจะพามาดูอีกนิดนึงครับ ก่อนแบตจะหมดอ่ะมาดูกันเลย
พอดีเห็นยังมีแสง พระอาทิตย์สวยงามอยู่ก็เลย ตั้งกล้อง ทิ้งไว้ เนี่ยพระอาทิตย์ที่เราไม่ได้เห็นมานานกัน หลายวันละ พรุ่งนี้ก็วันอังคารครับวันหยุดประกอบกิจการการค้าริมชายหาดก็จะ โล่ง อีกหนึ่งวัน ใครที่อยากมาวันโล่งๆก็พรุ่งนี้นะ เราไม่ได้ค่อยเห็นพระอาทิตย์ตกทะเลแบบเป็นจริงเป็นจังมาหลายวันแล้วได้เห็นแค่แสงที่ลอดผ่าน ช่วงที่เมฆไม่หนาแค่นี้ แค่เล็กๆน้อยๆช่วงนี้น้ำก็เริ่มใสขึ้นมาบ้างนะครับผม แม้จะมีฝนตกอยู่บ้างแล้วก็น้ำจากพื้นดินนะครับไหล มารวมกัน แต่น้ำก็ไม่ได้ขุ่นเท่าไหร่ ยังพอดูได้ ครับผมเย็นนี้ก็ทิ้งท้ายกันไว้กับบรรยากาศท้องทะเล เท่านี้นะครับผมเพราะแมตช์จะหมดละ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พามาดูช่วงเช้านะครับผม สำหรับเย็นนี้ ต้องบอกว่าราตรีสวัสดิ์ครับผมปรบมือ ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้